เบิ่งเบิ่งพี่น้อง ผู้ใดฮู้จักบ่ว่าโตอีหยังนี่ ตัวทากนะคะ ตัวทากเหมือนตัวหนอนล่ะพี่น้อง นั่น ข้อยย่างลุยสวนว่าหั่น ใส่รองเท้าบูท ใส่รองเท้าบูท แต่ว่าบ่ได้ใส่น้ำส้มหยอดยางเนาะจ้ะ เพิ่นสิเจาะเด้อ เพิ่นสิเจาะสอดกางเกง เพิ่นบ่กัดเด้ ต่ำๆ พี่น้อง เพิ่นบ่กัดเด้ กัดข้างสูง ขึ้นมาสูงๆ พี้ มันบ่กัดเด้ ขาข้างล่าง เข้าบ่ได้ สิขึ้นมากัดอันง่าขามง่ามขาคนพี้แล้วนะ <laughs> แต่หัวพี้แล้วพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆ หนอน ตัวหนอน แต่เป็นสีดำนะคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าตัวทาก ตัวทากดูดเลือด ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ดูดหมด ถ้าเกาะได้เนาะจ้ะ ส่วนมากเขาจะอยู่ในป่าดิบชื้นเนาะ ตัวทากดูดเลือดนี่ แต่ว่านี่มันเป็นจังหวัดระนองมันเป็นเมืองฝนแปดแดดสี่เนาะจ้ะ บัดนี้มันก็เป็นที่ชื้นแฉะเนาะ ในสวนเฮาเป็นที่ลุ่มเนาะ ขยับมาเรื่อยๆ ขยับมาเรื่อยๆ จ้ะ ขยับมาเรื่อยๆ ละ กำลังสิก้าวย่างมาเรื่อยๆ เดินมาเรื่อยๆ <laughs> สิมาหาดูดเลือดกินคน มื้อวานนี่ฮอยเขากินอยู่ขาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โทษทีเด้อ ขอโทษขออภัยเด้อจ้า มันสิมีฮอยอยู่ไสล่ะ นั่น ร่องรอยเขาดูด ปากแผลที่เป็นประมาณนั้นล่ะเนาะจ้าเนาะ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ ปากแผลที่ร่องรอยที่เขาดูด บางคนถ้าโดนทากกัดเขาสิแพ้เด้อจ้า แพ้เปื่อยเกาคันเนาะจ้า แต่แม่นันไม่แพ้อะไรง่ายๆ เนาะจ้า โชคดีอยู่ที่ว่าเป็นคนที่เกิดมาบ่แพ้อิหยังง่ายๆ เนาะพี่น้อง ผู้ใดบ่ฮู้จักก็เบิ่งเอาเด้อจ้า นี่คือตัวทากดูดเลือดนะคะ เป็นลักษณะนี้ล่ะ บางคนก็จะกลัว กลัวมากๆ เลย แม่นันก็กลัวขยะแขยง แต่ว่าก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะ ยังกลัวไม่เท่าไหร่ <laughs> เอา มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ พามารู้จักตัวทากดูดเลือดนะคะเพื่อนๆ